ไม่ได้หรอกุญแจใช่ปะ
ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ย
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมีผีมาผี
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มา
เฮ้ย
กูไปแล้วน้องไป
กูวิ่ง
เฮียแม่งร้องเพลงคนหลอน
ก่อน กูวิ่งก่อนแล้วกูวิ่งมั่วแล้ว เฮ้ยอะไรอย่าไปบอยอย่าไปบอยอย่าไปบอยมันไล่กูมันไล่กูมันเอากูแล้วเฮ้ยทางนั้น
แย่
อาจารย์เองตัวเอง
เฮ้ยทางนั้น ไปก่อนแล้วน้อง กูโดนกูโดนวิ่งไปเจอทางตันเลย เกมเด็กเล่นไอ้น้องใครมันจะมากลัวว่าผีเนี่ย
เฮ้ยมัน first person เหรอ
จริง
เฮ้ยมันเป็นเออมันเป็น first person ด้วยนี่หว่า
มันมาสั้นไง
พี่ไปเจอเบียร์ทีนี่แม่งตกใจเลย
ไอ้เหี้ย ดูดิแม่งเป็นพระแบบนี่ตกลงจะช่วยกูไล่ผีหรือว่าจะมาหลอกกูวะเนี่ยเขาไปในโรงเรียน
โรงเรียนนี้เหรอโรงเรียนอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันมีหลอด stamina ด้วยเหรอมี shift ด้วยเหรอ
ดีดิก็ต้องวิ่งหนีป่ะ
ไอ้ แม่งมีมีมีวิ่งหนีด้วย
เอ้ย
แย่แล้ว
นี่มีอะไร มาประตูเปิดไงอะ
ล็อกล็อก
เอ้ย
เราต้องหาทางอื่นแล้วพี่
หาทางอื่นเปล่า
เออ
อีกทางหนึ่งข้างหลัง
ตกใจพี่เอสสุดเลยตอนเนี้ย
แม่งเลย วิ่งสะบงปิวเลย
ประตูล็อก
ต้อง
บอกให้ไป
เข้าไม่ได้
ต้องไปประตูหลังเหรอ
ตัวหลังอีกแล้วเหรอ
เชี่ยละ
โอ้ยพี่อย่าหันมาแบบนี้สิ
<laughs> หันมาทีนึงแม่งหน้าตำแบบหน้าแบบว่าขมูขี่เลย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเปิดประตู
อุ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วอุ้ยอะไรอ่ะมีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นที่นี่แน่นอน ชิบหายละฉันคิดว่าไปตรวจกัน
ลงยิมเหรอลงยิมเหรอ
เออมันเป็นเหมือนแบบ
มันกดอะไรเปิดประตูอะพี่
กดอีกดอีเฮ้ยกูเจอกระเป๋ากระเป๋าอะไรไม่รู้เพื่อน
อีค้างไว้ ว้าย พี่
เฮ้ย
อะไรวะ
อะไร
เฮ้ย
เจอกระเป๋า
มันโดดไม่ได้หรอเกมมันโดดไม่ได้หรอเฮลแมงตาเปลือเลย
เห็น เฮล ตัวเริ่มเลย
เฮ้ยเอา
พี่อย่าหันมาแบบนี้สิ
นี่ประตูนี่ประตูประตูประตูอุ้ย อะไรวะเนี่ยโรงยิม
กูไม่กล้าไปทางอื่น
ไปอีกฝั่งของโรงเรียนเหรอ
เฮ้ยตรงนี้ไม่มีรอย
ข้างหลัง
ฉันควรจะ
เลือดเลย
นั้นมันมี
เช็คสระว่ายน้ำไหมอะไรนะไม่รู้กันนะ
เฮ้ย
ข้างหลังสระว่ายน้ำ
เฮ้ย
ข้างหลัง
มันมีรอยเลือดอ่ะมันมีรอยเลือดตรงนี้ด้วยอ่ะ
เสียงอะไรวะ
ผมเห็นผมเห็นเงาใครดำๆอ่ะเอามาพี่
ใช่เหรอคิดมาก
<laughs> แล้วก็ชิปมาอย่างหลอน
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
<clears throat> เอาดี
ไปฝั่งหนึ่งของโรงเรียนประตูนั้นเปิดได้ปะประตูเล็กอะ
ไม่ได้หรอก
ทำไมมันมีหญ้ามันมีหญ้าขึ้นลงยิมด้วย
อันนี้
เออมันเก่าแล้วเปล่า
ไม่หรอก ต้องไปทางนู้นเลยต้องไป
แปลก
นี่ไงนี่ไงประตูเล็กนี่ไงประตูเล็กนี่ไงเปิดประตูเอ้า
ทางที่มีเลือดเลย
ๆเนี่ย
ต้องใช้กุญแจแล้วแต่เราหากุญแจไม่เจอ
ต้องทาง เอ้ยมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของยิมป่ะพี่
เฮ้ยกุญแจมันอยู่มันนี่มันนี่มันอยู่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
มันอยู่ตรงไหนน้อง
ตู้กับข้าวตู้
ตู้อะ
เปิดประตู
กับข้าว ตู้กับข้าว
เอ้า อ๋อนี่ไงสระว่ายน้ำอ๋อเขาให้เรามาสระว่ายน้ำก่อนปะ
เอ้ยประตูนั้นเข้าได้
ใช่ ตรงทางรอยเลือดอ่ะ
แล้วพี่ไปทางไหนอ่ะนี่
อ๋อ สระว่ายน้ำไอ้เชี่ยมันจะมีตัวอะไรโดดขึ้นมาแดกกูปะเนี่ย เฮ้ย
ลองโดดไปดูเลย
ยิ่งดูหนังผีเยอะอยู่ด้วยแม่งเอ้ยกูจะตายไหมนี่
ยอมเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
นี่นี่มาตรงนี้มันมีรอยเลือดด้วย
ตรงไหน
เฮ้ยเยอะเตยเยอะเตยเยอะเตย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอห้องโซ
เฮ้ย
เอาเอา
ว่า
มีคนฟาวเดอะคี
นี่ไงห้องนี้ไงห้องนี้ไงเข้ามาดิเข้ามาเร็ว
ไอมีสแกนด้วย
โอ้ยนี่ไงคี
นี่ไงกูเจอกุญแจเจอกุญแจ
เฮ้ยมีโซว่า
แล้วเหรอ
ใช่ใช่ไปเจอกุญแจละโซว่าอะไรวะ
ด้วย นี่ไงพี่ดู
โซว่าวาโลแรนต์นะพี่
ไหน
ไหนเอ้ย
อ่าแอดแบบนั้นเป็ดเลยอะ
<laughs> แล้วก็กลับไปห้องนั้นใช่ไหมมันกลับไปทางไหนวะแม่งหลงละ
เอาแล
ตามพี่มาน้องผู้นำที่ดี
้ว อ๋อคือพี่รู้
ไม่รู้
วิฝนมันตกเนี่ยพี่
หนูดับ หนูดับกุญแจไม่เป็นอ่ะ
พี่มีพี่มีแสดงว่ามันแยกกันมันแยกกัน
แล้วผมไม่มี
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
แล้วเปิดคนเดียวได้ไม่ใช่เหรอ
โอ้มันให้หลอด stamina มาเยอะเลยแสดงว่าแบบแม่งต้องวิ่งหนีเยอะเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ่าเปิดประตู เอาไปต่อ
อ๋อคือเปิดได้
อุ้ยต้นซากุระ
ตกใจเลย
เฮ้ย
โอ้ มันเป็นอย่างนั้นนะ
ต้นซากุระนี่มันจะมีผีเปล่าวะไหนดูดิ
นั่นดิพี่
รอบผมเดินต้องขนุนนะ
มันเคยมีตำนานนะเกี่ยวกับต้นซากุระปะ
นี่ไงตำนาน
นี่ไงตำนานของเองอ่ะ
ผีดูจากทรงแล้วเนี่ยโอ้
มันมันแปลมันแปลไทยแบบมันแปลไทยแต่แบบเราต้องแปลไทยเป็นอีกทีนึง
สุดแปลไทยเป็นไทย
ประตูนี้เหรออุ้ย เฮ้ย นี่มันห้องอะไรวะ
อ่าเฮ้ย
อ๋อนี่มันห้องแบบโอ้ยเชี่ยเฮ้ย ตกใจ โดนแล้วเหรอ
<laughs> ไม่โดนไม่โดน
เฮ้ย ไวไปพี่
เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
โดนเหรอล็อกเกอร์ผมแอบก่อนได้ไหมเนี่ยอันเนี้ย
แม่งเอ้ยล็อกเกอร์เปิดไม่ได้สู่หนังผี นี่มันห้องอะไรห้อง
โอ้ยเชี่ยหน้าใครวะ
ห้องเฮ้ยนี่ห้องห้องนักเรียน ห้องเรียนหนังสือ อะไรวะเนี่ย
โรงเรียนโรงเรียน
Dream Believe โอ้ยเฮ้ยเหี้ย
อุ้ย
เฮ้ยหลังหลัง
เฮ้ยตกใจเฮ้ย
อุ้ยหลัง
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเหมือนตัวในนี่เลยวะมันเหมือนตัวในแบบ
นี่มันมีกุญแจอะไรตรงเนี้ย
เฮ้ยพี่เคยดูพี่เคยดูพี่จำได้พี่เคยพี่รู้จักอยู่
เฮ้ยพี่พี่ตรงนี้มีกุญแจอีกอันหนึ่ง
ใคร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 
มันมันเหมือนกับตัว มันเหมือนกับตัวในในการ์ตูนที่แบบ
อ๋อผมรู้แล้ว
<laughs> แสดงว่าแสดงว่ารู้จัก
มองตากันก็รู้ใจ
<laughs>
อีกห้องหนึ่ง
อุ้ย อันนี้ห้องอะไรมันทำไมมีโพเดียมด้วยวะ
ห้องไอ้ดนตรีปะ
ห้องสอนนักศึกษาปะเออห้องดนตรีมีเปียโน
โอ้ยมี
เอ๊ะใคร
เอ้ยมีอะไร
ชั้นล่าง
พูดอะไรอ่ะ
ให้เก็บปะ
ชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่าง
จะทุ่มไปโพเดียมเลยอ่ะ
เออ มันมีชั้นล่างให้ไปอ่ะไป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 
หนูไม่กล้ามองหน้าหนูไม่กล้ามองหน้า
แล้วทำไมเดินถอยหลังอ๋อไม่กล้ามองนะอุ้ย
อุ้ย
เอ้ย
ไฟดับ
อ๋อมันโหลดฉากมันโหลดฉากมันโหลดฉากเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเห็นแสงตรงนั้นปะ
อันนี้อ่ะ อ่ะ ไป <laughs> ไปแล้ว
ใช่เหรอแม่งหลวงพี่เฮ้ยหลวงพี่กูวิ่งก่อนแล้วอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่วิ่งทำไมอะ
เฮ้ยอะไร
ไหนวะเฮ้ยมันมีอะไรวิ่งตามมาเนี่ยกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วแม่งวิ่งกันหมดแล้ว
เอาดีไอ้โห
แล้วพี่เอสไม่หันหน้ามา
เมย์ไม่กล้ามองข้างหน้าเมย์แม่งวิ่งถอยหลังมอง
ไปที่หายจ่อหน้านี่หน้า
เราควรวิ่งไปจริงเหรอ
ไปเลี้ยว
เฮ้ยใครวิ่งตามหลังใครวิ่งตามหลังใครวิ่งตามหลัง
เฮ้ยใช่เหรอ
ไม่รู้เอ้ยไปอยู่ข้างล่างไม่ใช่
เอาดี
กูไปแล้วกูไม่หันไปมองเอ้ยข้างหน้า
หรอ
ข้างหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผี ทำไมมันยืนร้องไห้พี่พี่สาวไปยืนร้องไห้อะไรตรงนี้อย่าบอกนะโดน
พี่พี่วิ่งเข้าไปดิพี่วิ่งเข้าไปดิพี่วิ่งเข้าไปเลย
เฮ้ยมึงไปก่อนนี่
พี่เข้าไปสิพี่วิ่งเข้าไปเลย
เฮ้ยเมย์ในฐานะที่เองเป็นผู้หญิงคนเดียวเออถอยหลังไปเฮ้ยอุ้ย
พี่พี่เอาไฟฉายไปส่องตามนะเดี๋ยววิ่งมา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเลี้ยว
ไปแล้วเฮีย
กูไปแล้วแล้วกูไปแล้ว กูไปก่อนแล้ว
เอาทุกคนไปไหนกันอะ
เข้าประตูแล้วไปแล้วครับ
เหี้ยอยู่หน้า
ไปเลี้ยว
อุ้ยหัวพี่แอนแดง
แม่ง
อุ้ยเชี่ยตรงนี้ไอ้สัส
เฮ้ย สามย่าน นี่มันแบบ
เฮ้ยอย่านั่งลง
แล้วไปหาอะไรกินกันเลยพี่หางานตื่นเช้า
ไอ้นี่นี่ว่ะนี่มันเออ ไหนๆก็มาแล้วหาอะไรกินไหม นี่ร้านอะไรเนี่ย
เออ
bookstore เฮ้ยร้านหนังสือว่ะชิบหายแม่หนังสือ
โอ้โหรู้สึกผีใช่ปะเนี่ย
เออทำไมมันเงียบไปวะ
นั่นดิ
ทำไม
เออ
มีใครโดนบ้างหรือยังเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ตกใจหน้าพี่เอส
แล้วพี่เห็นไม่แอบตรงซอก
หนูจำตรงนี้ได้
ตามพี่มาน้องเดี๋ยวพี่พาทัวร์เองที่นี่พี่แบบว่าพี่
จำตรงนี้ได้
ชำนาญพี่เซียนมาก่อน
ถึงสะพานยังวะ
ใช่เหรอพี่
เออพี่แบบว่ามาที่นี่บ่อย มาซื้อของกินเนี่ย
โอเค แค่ได้ยินก็อุ่นใจ
เนี่ยแต่ว่าของกิน
เอ๊ะ ทำไมมันมี bookstore อีกแล้ววะแต่เนี้ยก็ขายหนังสือกันเยอะจังวะ
ว่า
เกมเด็กเล่นไอ้น้องใครมันจะมากลัวว่าผีเนี่ย
โดน
กูโดนเหมือนกันเลย
แก หวานเจี๊ยบเลย
โคตรแย่เลยผมโคตรแย่เลย
ไปก่อน แล้วทางนี้ไปได้ปะเฮ้ยมันมีสองมันมีทางแยกด้วยแม่หันไปทีไรไม่ตกใจได้ทุกที
เชี่ยผมโดน
ทางตรงดีสุดพี่
เชี่ยผมโดน เชี่ยผมโดน
เอาไปไปไป เฮ้ยทำไมมันมีตะเกียงวะ ตรงนี้มีรอยเลือดอีกแล้วประตูเนี้ย
โอ้หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
เปิดได้ด้วยเหรอ
น่ามีคนเป็นเมนอยู่แถวนั้น
อะไรวะ
โอ้พี่ใครเขากลัวกันพี่โอ้เกมเด็กเล่นใครเขากลัวกันนู
ค้นหากุญแจที่ซ่อนอยู่เออใช่ใช่ใช่ใครก็กลัวกัน
้
เออตามพี่อาร์ตตามพี่
ว่าเกมเด็กเล่น
เอ้ยเฮ้ย
เออ
อาร์ตตามพี่อาร์ต
มีเสียงคนร้องไห้
ใช่เหรอมีคนร้องไห้เหรอเฮ้ยทำไมเอ้ยเขาวงกตนี่มา
ดีนะ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยตรงนี้มีรูปอะไรด้วยไม่รู้อะ
อยู่ห่างกัน
เฮ้ยมันได้มันได้ออกกุญแจใช่ปะ
หวาน
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ย
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมีผีมาผี
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มา
เฮ้ย
กูไปแล้วน้องไป
วิ่ง
เฮียแม่งร้องเพลงโคตรหลอน
ก่อน กูวิ่งก่อนแล้วกูวิ่งมั่วแล้ว
เฮีย
อะไรอย่าไปบอลอย่าไปบอลอย่าไปบอลมันไล่กูมันไล่กูมันเอากูแล้วเฮ้ยทางนั้น
แย่
อาจารย์เองตัวเอง
เฮ้ยทางนั้นไอ้กูไปก่อนแล้วน้อง
เฮีย
กูโดนกูโดนวิ่งไปเจอทางตันเลย
เฮียคนน่ากลัว
คือมันหลอนยังอะ
พี่เอสหนูอยู่ด้วย
ที่ผมเจอทางตัน
วิ
แม่งแม่ง
มา
หัวใจ
แม่งไล่กูเป็น Dead by Daylight เลย
อุ้ย
ซ้าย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 เมเมซ้าย
อุ้ย
เฮ้ย
พี่ซ้าย
หลัง
พี่ซ้าย
เฮีย กูไปแล้ว
เฮ้ยเอ็ดเฮ้ยไอ้อาร์มันล่าผีมาเอ็ด
หวาน
ข้างหลังไอ้เชี่ยกูไปก่อน
หวานเจี๊ยบ กูไปแล้ว
กูไปก่อน เฮ้ย
หวานเจี๊ยบตาม
ทางไหนวะกูม่วงไปหมดแล้วเอาอีกเจอเจอเจอ
พี่เอสเท่าไหร่พี่
เฮ้ยพี่เจอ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 เฮ้ยกูจะโดนหลอกไหมเนี่ยพี่เจอกุญแจพี่เจอกุญแจพี่เจอกุญแจแล้ว
มันตรงไหนอะ
เจอ
อุ้ย
เก็บกุญแจ แล้วมันใช้อ้าวแล้วมันเอากุญแจไปไหนอะ
เอาเพียหาย
อุ้ยนี่ไง
เออนี่ไงเอ็ดอยู่นี่
เฮ้ย
แล้วมันเอากุญแจไปไหนอะเอส
อยู่ไหนกันอะ
มันต้องทำไงต่อ
พี่เติร์ดหายไปไหนพี่เติร์ด
ตู้มันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ตู้อยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
พี่เติร์ดหายไปไหน
ประตูอีกฝั่งหนึ่งเหรอคือมันต้อง
โอ้พี่นิน
เอ้ยผมเจอเออไม่ใช่นี่มันแสง
พี่นินเกมเด็กเล่นเฮากลัวพี่
เอ้ยผม กลับมาจุด
เออ
โธ่
เกิดว่ะ
มันเป็นเกมเด็กเล่นน้องใครเขากลัวกันวะ acting
เฮ้ยอยู่ฝั่งขวาอยู่ฝั่ง
เออ
เฮ้ยอ้ากูโดนอีกแล้วเฮีย แล้วกูแตกเลย
ไปแล้ว แล้วกูไปแล้ว
โอ้โหกุญแจกูตก
พี่หนูตายห่าแล้วอะ
โอ้ย
เฮ้ย
ต้องไปเอากุญแจใหม่ปะเนี่ย
ไปพี่เอ็ดดีกว่าวะ
ใช่มันต้องแม่กุญแจใหม่กุญแจพี่ตกว่ะ
เฮ้ยพี่เอ็ดรอบด้วย
พี่นินทางไหน
ใครอยู่กับพี่วะ
ไม่รู้ไม่รู้
แล้วพี่อยู่มาทางนี้นะพี่อยู่ไปทางหน้านะ
อุ้ยพี่พี่เปิดประตูแล้ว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 
ใช่เหรอ ใช่อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวดูแล้ว
ประตูอยู่ไหนวะ มันจะ
อยู่ไหนวะพวกพี่อยู่ไหนเอ้าพวกพี่หายไปไหนอะ
เอ้ยที่ไหนวะกูวิ่งมั่วไปหมดแล้วเนี่ย
นี่นี่
เดี๋ยวออกไปรับเดี๋ยวออกไปรับ
เฮ้ยเสียงหัวใจเต้น
ไปทางไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้อาร์ตไอ้อาร์ต
โอ้ยพี่นิน โอ้ยพี่นิน
อาร์ตแม่ แม่พี่ไปก่อนไอ้น้องเจอกันว่ะ
ไอ้โอมตันโอมตัน
วิ่ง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 สับยาวสับยาวแบบนี้กูไม่หันไปมองข้างหลังกูไม่หันไปมองข้างหลังกูวิ่งมั่วไปหมดแล้ว
พี่พี่พี่ข้างหลังพี่ข้างหลัง คือเขาอยู่ข้างหลังพี่
โอมตันผมโดน
มันเอาใครวะมันทำไมเสียงมันเล้าจังอะ
เอ้ย ผมโดนอีกแล้วห้องตัน
เฮ้ย กูเจอห้องกุญแจแต่ว่ากูไม่เจอห้องประตู
มามามา
กูกลับมาที่เดิมอ่ะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงมันแน่นจังอะ
ทางไหนวะ
อยู่
ทาง
โอ้ย
ฝั่งซ้ายอยู่ฝั่ง
นี้เหรอ
หลังเบียด
ซ้าย
เฮ้ย
มามาตามมาตามมาไปรับ
ไปก่อนครับ
ผมเจอห้องกุญแจแล้วเมื่อกี้อะ
ทางตัน
เราเราห้องกุญแจเราห้องกุญแจเดี๋ยวไปรับ
อ๋อไปกลับไปรอห้องกุญแจละมาช่วยด้วย
เออผู้ชม
แล้วมันมันจะไม่เข้ามาห้องกุญแจอ่ะมันจะ
มัน
ขาด
มันจะมัน
กับพระ
พี่นินพี่นิน
จะเจอหรอปะ
เข้า
หาย
พี่พี่ไม่รู้พี่อยู่ห้องกุญแจพี่อยู่ห้องกุญแจ
มันเข้าพี่มันเข้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้พี่เจอแล้วพี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว
มากับพระ
มากันยังกันยังกันยัง
แล้วแล้วมันไปทางไหนอะพระนำครับพระนำ
ถ้ามันมานี่คือชิบหายหมด
ไปนึงมัน
หลวงพี่หลวงพี่นำหน่อยดิ
เลยนะพี่
มันมามันมามันมา
คือกูบอกเลยใครแบบไม่มี stamina ตายแน่
มันอยู่ฝั่งซ้ายนะมันอยู่ฝั่งซ้ายนะ
โอเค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 
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ็ดเอ็ดเอ็ดวิ่งเร็ว
เฮ้ย
มาแล้ว
ไป ไป
ตกใจ
ไป
ไอ้
ไปแล้วทางไหน
กูไม่รู้ทางไหน
โอ้ ว้าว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 
นี่ผมผมโดนเฉย
แอดโดนอีกแล้ว
ทางไหนวะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้
เอาทางไหนทางไหนทางไหน
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังกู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 อ้าเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนลูกกูรอดเหรอโอ้ยรอด
ไปกัน ทางไหนวะเนี่ย อุ้ย
แม่งเกมเด็กใครก็ตกใจกันวะ
อุ้ยโลกหนูมืด
พี่มืดเหมือนกัน
ไม่ผมนะ ผมจอดำ
อ๋อ
พี่จอดับ
ก็ผ่านคนหนึ่งผ่านคนหนึ่งก็ผ่านหมดเลยไง
พี่จอดับแต่อย่าผวนนะ
อ๋อ
ผ่านคนหนึ่งก็ผ่านหมดอ่ะ
ที่ผมโดน
อ๋อแล้วทางคนเดียวก็ผ่านใช่ไหมโคตรไม่โคตรน่ากลัวเลยมันวิ่งตามอย่างเร็วเลยเนี่ย เนี่ยไอทางเข้าตรงเนี้ยมันเป็นทางเข้าประตูแบบประตูไอทางเข้านรกนะเว้ย
เออ ประตูศาลเจ้าใช่ไหม
เออมันคล้ายๆศาลเจ้าแต่แบบ มันมีเขาเรียกว่าอะไรอะแบบว่า
ประตูโกมงไขมงเซมง
ที่มันอยู่ในประตู ใครมง ถ้าไรมงก็ไอ้นี่เลยอินาซึมะเลเว่นเลยอะ อาคีสลาตันน่ะ
โอ้โหขัดเทวะเลยอะ
เฮ้ยมีคนนั่งสาวผมอยู่
จังหวะนี้
ใครอ่ะ
เห็นป่ะเห็นป่ะนั่นนั่นนั่นหน้าขาวนะ
เราไปช่วยอาซาดีกว่าพี่ไป
เฮ้ยพี่นินนั่ง พี่นินนั่งทำไมอะ
เฮ้ย ไม่ใช่พี่เฮ้ยเขานั่งสีซอเขาสีซอให้ควายฟัง
อ๋อไม่ใช่หรอ
เปิดกันขึ้นเหรอ
เขาสีซอให้ควายฟังมา
พี่พี่เรากินยากันก่อน
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย นี่ก็ตกใจสัส
เชี่ยเกมเกมเด็กเล่นจริงปะเนี่ย
ใช่ว่าไม่ใช่เกมเด็กเล่นแล้วพี่
อย่าไปเสียง
อุ้ย ทำไมตรงนี้มันเป็นโล่งๆแบบเนี้ย เราจะเจอตัวอะไรหรือเปล่าคุยกับคุยกับอะไรนะเมื่อกี้อ่านไม่ทัน
เกษตรกร
เกษตรกรมาอยู่ทำไมแถวนี้วะ
ผมเขาไม่อยู่หรอกจริงนะ
เฮ้ยนี่ไงเกษตรกรใช่ป่าวะ นี่ไง
เออนี่ไง
farmer เกษตรกรชัวร์ เฮ้ยอะไรอะ จุดประสงค์ใส่ถ้ำค้นหาประตู
ไม่หา
เอ็กใส่ถ้ำค้นหาประตู
เขาว่าให้สำรวจหรือ
อี เอ็กซ์
ต่อยถ้ำอ่ะพี่ใส่ถ้ำ
เปล่า
ตำรวจถ้ำหรือเปล่า
เออเฮ้ยทำไมมันเป็นรูปปั้นอะรูปปั้นหรือคน
อะไรวะ
เฮ้ย
โอ้
น่ารูปปั้นของพี่
ขวาหรือซ้ายพี่ขวาหรือซ้าย
เฮ้ยขวาลายไฟดี
ขอลายซ้ายดีก็ไปสิคะ
แทงสวนไงแทงสวนไปขวา กูจะโดนรูปปั้นบีบ
เอาดี
เดี๋ยวขวามาไลฟ์ใช่เหรอพี่
คอไหมเนี่ย เฮ้ยก็แทงสวนไงเออ
อ๋อ
เอาดี
เอ้ยเฮ้ยทำไมมัน
เอ
ใช่เหรอพี่
หลวงหลวงหลวงพี่แม่งน่ากลัวกว่าผีตอนนี้เอาจริง
อ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เทียบได้ด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ยรูปปั้นมันขยับเฮ้ยไม่ขยับจริงกูไปละ
วิ่งเลยอุ้ยมันร้อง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 
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ห้องอะไรเฮ้ยมีคนว้าไอ้
เอ้ยเราหันหลังดิ
อุ้ย
เชี่ย
เฮ้ย
มันมันมันตามมาถ้าเราหันหลังมันต้องมีคนจ้องไว้อะ
ใช่หรอ ต้องมีคนจ้องด้วยหรอ
ใช่มันจ้อง
เห็นแล้ว
เอาดี
มาตามเอ้ยมาตามจริงมาตามจริงเฮ้ยไอ้นี่มันขยับยาวเลยน้องกูไปก่อน
อุ้ย อุ้ยพี่นินจะลากไปผม
กูไปแล้วแล้วกูไปแล้วไงอาร์ตแล้วกูวิ่งแล้วไง
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
แล้วกูวิ่งก่อนแล้วไง เอ็ดโอ้โหหลวงพี่กูสบงปิวอ่ะกูบอกเลย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยพาต้องสำรวจไม่ใช่เหรอพี่
เออเป็นพระต้องสำรวมนะ
จังหวะนี้ก็ตัวใครตัวมันเถอะ
เออหลวงพี่โกยก่อนเลยโยม
อ้อม
เฮ้ยมีมือว่ะมือเบลเลอร์เลย
อ้อมแล้วอ้อมแล้ว
กูหลอนไปหมดแล้ว
ไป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 
จะขยับใกล้กูนะ
ตามหลังผู้ใหญ่มาไม่กัด
เออตามหลังพาผีไม่หลอก
แต่ผีแต่ผีไม่รู้ ใช่เหรอพี่
เฮ้ยมันเฮ้ยมันตามมาจริงว่ะ ทำไมมันทางมันยาวจังไงเฮ้ยตรงนั้นมีเฮ้ยเชี่ย
ใช่เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปก่อนครับ
จุกกูจุกโอ้โหกูจุกกูจุกกูไปแล้ว
ไปด้วยไปด้วย
ไม่ไง
นโมนโมพุทธายากระถาทองแดงกูวิ่งสุด
ไปด้วย
ไม่เน้นตรงไปแล้วครับ
เฮ้ยไฟไฟไฟประตูเหรอเฮ้ยตรงนี้มีคันโยกอ่ะโยกก่อนโยกไงเอ้ากด
เงียบเงียบแบบแปลกๆว่ะ
อุ้ย
มั่ว
ไม่เป็นโคตรเซียน
ๆเสียงก็แย่แล้วเฮ้ย บ้านใครวะ ทำไมมาสร้างบ้านอยู่ตรงนี้
บ้านพี่เบ้า
ใครใครยืนอยู่บนนั้นเนี่ย
ไม่ใช่บ้านพี่ ถ้ากูมีบ้านแบบนี้กูขายเลยอะ
<laughs> ข้างบนบ้านมันมีคนร่วมนั่นน่ะ
เฮ้ยข้างบนบ้านมีไม่ใช่คนด้วยไอ้ที่เป็นเป็นผีน้องผีเปล่าวะน่ะ
ผี มันจะเข้าไปจริงเหรอ
เฮ้ย เอ้ามันหายไปแล้ว
อุ้ย เอาดี
พี่นินเมียพี่รอพี่กลับ
หลังวะเนี่ย
มึงเอ้ยเดี๋ยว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 รู้รู้เปล่าว่า
บ้านอยู่
รู้เปล่าว่าแบบสูตรหนังผีแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เว้ยแบบว่าถ้าเราแยกกันคือเราจะตายคือตอนนี้มันเป็นกำลังเป็นสูตรหนังผีเว้ยถ้าดูหนังผีมาเยอะเราจะรู้ว่าแบบว่าเออเนี่ยมันกำลังเชื้อเชิญให้เราเข้าไปในบ้านแต่ถ้ากลับกันแล้วเราวิ่งออกประตูไปหรือไม่ก็กดออกเกมไปไม่เกมไม่จบตรงนี้เว้ย
โอเคพี่งั้นเราก็ออกเกม
แล้ว
ไม่ใช่เราก็ต้องเข้าไป
อ๋อ
เข้าไปน้องพี่ตามเองไอพี่นำเอง เขียละสวัสดีครับเจ้าของบ้านขอยืมที่กินหมูกระทะหน่อยครับตรงนี้มีอะไรอ่ะ
อุ้ย
นี่ไงพี่ปิ้งย่าง
เฮ้ยกำลังหิวพอดีเลยอะ
อ่ะนั่งเลยนั่งเลย
มีเตาพอดีเลย
นั่งเลยนั่งเลย
เออ
เออว่ะสบาย
กำลังหิวพอดีเลยอะ
เฮ้ยข้างล่างมีถ้ำด้วย
อะไรอะ ดูเหมือนว่าข้างล่างเออจะมีที่ที่ที่เดียวผมจะไปได้อะไรวะ
อ้าว เราต้องขึ้นไปข้างบนบ้านให้อย่างเงี้ย
ใช่เหรอแล้วผีมันอยู่ข้างบนนะนะ
เฮ้ยแต่ข้างล่างนี่คืออะไรอะลงบนตรงนี้เหรอ
มันขึ้นไม่ได้ว่ะมันต้องลงถ้ำข้างล่างนี้ปะ
แล้วต้องไปทักทายเจ้าของบ้าน เป็นมารยาท
มันไม่แต่เมื่อกี้มันมีมันมีทางขึ้นอยู่นะ
เอาโดดไป อุ้ย ลงมายัง
เฮ้ยมันเป็นอุโมงค์อุโมงค์
อุ้ยขวาร้ายซ้ายดีอีกแล้ววะ
ขวาร้ายซ้ายดี ไปขวาไปเฮ้ยเมื่อกี้เราเลือกขวาแล้วนะ
เราจะแยกกันหรือว่าเราจะไปด้วยกัน
ไปด้วยกันดิ
โอ้โห
เฮ้ยคำถามโง่ๆ คำถามโง่ๆก็ต้องมันก็ต้องไปด้วยกันดิวะอ้าวทางตัน
เลือดจะ เลือดจะ โอ้โห
อ้าวโอ้โห
ผมว่าแล้วมันต้องซ้าย
อะไรวะน่ะ
แม่งงี้แล้วเมื่อกี้มึงก็ไม่พูดตั้งแต่แรก
ไม่ผมเห็นแล้วไงว่ามันซ้ายอะมันถูกแล้วพี่นี่ไม่ฟังผมเองอะผมบอก
ทางนี้ก็ตันเอ้ยแต่มีประตู
เฮ้ยมันตอนนี้มีประตูประตูเล็กอยู่
อุ้ย
อุ้ยอี
เอ้ยอ่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
า
ตกใจอยู่
หนีโรงแรม
อุ๊ย อุ๊ย
เฮ้ย
โอ้
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ย
อุ๊ยแล้วอุ๊ยแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันทางมันตรงอีกแล้ววะมันอ้าว
อุ้ย
เชี่ยวสะดุ้ง
เฮ้ยเชี่ย
เชี่ย
ตกตกใจ
เหี้ยเมาส์หนูปลิวเลย
แม่งอยู่ดีอยากเป็นสไปเดอร์แมนซะงั้น
มา Into Spider-Verse ฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์
ห้อยหัวมาเลย
ปีเตอร์ปาร์เกอร์นั่นนายหรือเปล่า เฮ้ยตรงนี้มีวีลแชร์ล้มเฮีย
เราคุยเสร็จแล้ว
อ่ะลุยต่อน้อง
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
อ้าว
จะตีอันนี้นะ
ทำไมจอมืด อ่าโอเค
เอาเดี๋ยวพี่ไปไหนกันแล้ว
พี่เข้าลิฟต์มาไอ้เลยเข้ามายัง
เข้าลิฟต์ไปแล้ว
เออ
ผมกำลังขึ้นไป
ประตูมันเปิดไม่ได้หรอ เปิดไม่ได้ว่ะ
อ่าอันนี้ต้องผ่านไปต้องผ่านกันเองนะ
หมายความว่าอะไรต้องผ่านกันเองอ๋อแบบ
พี่วิ่งเข้าไปอะพี่ดีกว่าวะ
แบบผ่านคนเดียวผ่านไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเสียงใครมันอ้าวอ้าวน้องน้องถอยถอยกลับไปแม่งทางตัน
เฮ้ยลงลิฟต์พี่ลงลิฟต์
ลงลงลิฟต์ลงลิฟต์กลับบ้าน
ใช่เหรอ
ไม่รู้พี่
เฮ้ยหลวงพี่ซ้ายมันไอ้ขวามีไปก่อน
<laughs> หลวงพี่
ผมพี่วิ่งวิ่งตามหลวงพี่
เดี๋ยว
เอ้ย
แล้ว
ทางตันทางตัน
แม่งเงยหลวงพี่พามาทางตัน
หายแล้ว เอาดี
เฮ้ย
ใครได้นำหน่อย
พี่นำพี่นำพี่นำ เดี๋ยวพี่เองเกมมันจะน่ากลัวสักแค่ไหนกันเชียววะ
เก็บ stamina ก่อนเลยครับพร้อมวิ่งโกย
เฮ้ยทำไมทางนี้มันแบบมันดูแบบตรงแบบใจหายวะเนี่ยน้อง
เฮ้ยขวดซ้าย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 มี
เฮ้ยเฮ้ยมีเสียงมีเสียงซ้ายมีเสียงสีซอยควายฟัง
แซวแซว
เฮ้ยเฮ้ย โอ้มีจริง
ว้า
โอ้ย
ไปก่อนใครโดนเม
พี่ พี่
ตายเอ้ยยังมันตามอยู่
ตามมาอีกเหรอ
อุ้ยเอาดี
เฮ้ย
อู้
เฮ้ยพี่วัด
สามสูตรไปเลี้ยงส่งกูวิ่งเลยขากูลงลิฟต์ดีกว่า
ก็ดัน เฮ้ยตรงนั้นมีลิฟต์ด้วยเหรอตรงนั้นนะ
ก็ทางเดิมเลยพี่
ที่เรามาไง
เฮ้ยแล้วใครวิ่งใครวิ่งสวนวะใครวิ่งสวนวะ
มันกลับไปแล้วอะ
หลวงพี่เอง
เฮ้ย
เร็วๆล่อไปแล้ววิ่งมา
เก็บ stamina
หลวงพี่รอไปหลวงพี่รอไปเอ้ยเอ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวแต่พี่พี่รอไปแล้ว
แล้วกูรอดแล้วกูวิ่งหนีสวนมาเลยสวนกระแสทาราไปหนึ่งที
ไม่ตามพี่ไม่ตาม
พี่รอดไปแล้วน้องพี่เอง
สวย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 
หลวงพี่หายไปไหนแล้ววะ
ตรงวิ่งมาถึงแล้วตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียว
โอ้พี่เห็นแล้ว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  แล้วใครที่ตามกูมา
โอ้
โอเคกูสวนกระแสทารา
จุกกันต้องรู้ต้องจุก
คงเป็นทุกคนสินะที่ต้องจุ๊บ
อุ้ยอ๋ออุ้ยอุ้ย
วิ่ง
เฮ้ย
วิ่งวิ่งสุดกูวิ่งสุดไม่เน้นทรง
อุ้ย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  กูเกือบโดน jump scare แต่ว่าเมื่อกี้กูไม่
ไปจริง
ใครแต่ว่าใครแต่ว่า
ได้เข้าไปลิฟต์มันไม่ได้แดกกูหรอก
ตื้อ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 แก๊สแก๊สแก๊สไปแล้วครับ
เขาลิฟต์น้อง จะบอกว่าลิฟต์ติด เอ้า
วิ่งปิดปิดปิด
ทำไมเสียงเพลงมันมันชิวจังวะ
เสียงเพลง
อันเนี้ยต้องจำไว้นะ
โอ้โหแล้วใครจะจำได้หมดวะเนี่ย
โอ้ยแล้วเราอยู่ตรงไหนวะน่ะ
แล้วเราอยู่ตรงนี้ปะล่างสุด
ล่างสุด
โอ้โห คือเราต้องไปประตูข้างบนเหรอ
ใช่ต้องเป็นประตูข้างบน
One eternity later.
ตายแล้วพี่ดูหน้ามา
พาแม่งหน้าตาแม่ง หน้าตาไม่มึงหลอกกูมาหลอกมาทำอะไรสักอย่าง
เอ้ยลืมไอ้ห้องนี้มันห้องนี้มันไม่มีให้ศพให้หลบนี่หว่าต้องวิ่งจุกเอาใช่ต้องวิ่งจุกเอา
เอาใช่เหรอ ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแล้วชิบหายเสียงอะไร
โอ้มาก็
เฮ้ย
อุ้ย
ตัวอะไรมันวิ่งผ่านหน้าไปเมื่อกี้นี้สไปเดอร์แมนเฮ้ยน้อง
เห็นใช่ไหม
โลก
เห็นใช่ไหม
เปลี่ยนไปเห็นมาเมื่อกี้นะเหมือนจูออนเลยสไปเดอร์แมน
รออะไรอะพี่
Spider-Verse ฉายแล้วทุกวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์
โอ้โหโคตร far from home เลยไปแล้วกลับบ้าน
เออเฮ้ยสไปเดอร์แมนมาฟ้าปอมผมจริงกูฟ้ากูฟ้าปอมมึงก่อนตอนนี้
เฮ้ยมามาหลัง
ก่อนครับกูกูสับอย่างเดียว
โอ้มากะ ไม่รู้ทาง ตามพี่นินแล้วกูมั่วซั่วหมด
กู
กูมาเดี่ยว
กู กูตอนนี้กูมั่วทรงเหมือนกันว่ะน้อง
แล้วกูคิดหนัก
ไอ้เชี่ย มันตามเราสุดเลยเหรอเอาดี
เฮ้ยมันยังตามอยู่เฮ้ยอาร์ตไปก่อนครับ
ชิบหายแต่ไม่น่าจะหมด
แล้วพี่วิ่งจุก
ผมจะเหมือนกัน
เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะ
เสียงมันยังดังอยู่เลย
มันมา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 
หลัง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 ไอ้เหี้ย stamina หมด
เฮ้ยแล้วทำไมเหมือนทางนี้มันเป็นทางเดิมเลยวะ ข้างหลังข้างหลังมันมาตามมาจริงมันตามมาจริง
เด่น แต่ไม่เอาหมด
ซ้ายไปตรงตรงไปตรงไปตรงไป
stamina หมด stamina
เฮ้ยทางนี้ทางนี้ตามพี่มาไม่ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ตามพี่มาตามพี่มา
โอ้รอดรอดรอด
stamina หมด
พี่รู้ทางพี่พี่เซียนพี่เซียนพี่เซียน
ใช่เหรอเมื่อกี้ไม่เห็นในตัวที่มันเสียงใคร
ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาข้างตัวเอง
เชี่ยมั่วซั่วหมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย แล้วกูอยู่คนเดียวไง
พักเต็มนะ
เฮ้ย
โอ้โหแล้วแม่งสไปเดอร์แมนใส่กู
<laughs>
แล้วมั่วเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันปีน
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน
มันปีนข้างบนมันปีนข้างบนมาไปก่อนน้อง
เออทางไหนทางไหน
เฮ้ยทางนี้เฮ้ยพี่เจอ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 ลิฟต์พี่เจอลิฟต์พี่
มันมาต่อมาต่อ
ถูกถูก
เจอลิฟต์
ถูกเจอเจอ
แล้ว
ไป
เจอเจอ
กูเอ้าแล้วกูรอดแบบงงง
อุ้ย หนูอยู่ไหนคนเดียวเนี่ยเมื่อ
รอด
เฮ้ยเฮ้ยเรารอดแล้วว่ะ
กี้หนูตายห่าไปแล้วอะ
สู้ๆว่ะเมย์พี่แบบ <laughs> กูวิ่งไปเจอสไปเดอร์แมนวิ่งตามไปเติร์ดมา
ใครใครก็ได้มารับหนูหน่อยค่ะ
เราไม่ได้เลย
เราไม่ได้ออกไปแล้ว
ลงลิฟต์ได้ปะวะ
อยู่ตรงไหนกันวะ
ไม่ได้
พี่ออกไปแล้วพี่ออกมารอแล้วพี่ออกมารอแล้ว
ไม่เห็น
ไม่น้อง วิ่งวิ่งมั่วทรงมาเจอทางออกไอ้เหี้ย
ไหนอะ
ถ้าเมย์มาไม่ได้ก็แสดงว่าผู้เหลือรอดตอนนี้มีสามคนว่ะนี่ใครวะเนี่ยไอหัวไอหัวฟังเขียวเนี่ยเติร์ดเหรอ
โอเค
ผมเองพี่
เฮ้ยตอนแรกเป็นยางโอมไม่ใช่เหรอ
ไอเตยไม่พาแมงมุมไอเตยมันพาแมงมุมมาใส่เราเมื่อกี้
เออ Spider-Verse เลยอะ
เออ
เฮ้ยแสดงว่าถ้าเมย์ไม่รอดก็แสดงว่าตอนนี้เราแบบว่าทุกคนครับมันมีผู้รอดชีวิตเหลือแค่สามคนนะตอนนี้
แต่ไม่อ่ะ
ประตูเหล่านี้ฉันรู้สึกเหมือนกับฉันต้องมาอ่านอ่านไม่ทัน โอ้โหเปิดประตู
อุ้ย ชิตกใจเฮ้ยนี่ไง end end of the chapter นี่ไง chapter หนึ่งจบแล้ว
แม่ง เอ็ดเอา เหลือรอดมาเหลือรอดมาสามคนมาหกเหลือสาม
อ๋อจบพอดี
มาห้าเหลือสามอะ
เออมาห้าเหลือสาม
อุ้ย
เรื่องอะไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
อ้าว end of chapter หนึ่ง
เดี๋ยวหกคนนี่พี่นับผีด้วยหรือเปล่า
เอ้ยเออวะ
นี่คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ดี โอที chapter
อ๋อกลับสู่ล็อบบี้ แล้วนี่คืออะไร
แต่ก็คือจบแล้วอันนี้ก็จบแล้วภาคหนึ่ง
อันนี้คือแบบอันนี้ไปต่อโอเค งั้นกลับล็อบบี้ก่อนแสดงว่าเราแบบเดี๋ยววันหน้าค่อยมาอัด วันนี้เราแสดงว่าเราแบบ ผ่านแล้วอันแรก สวย
คือผ่านแล้ว
ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่หว่าเกมเด็ก